ครับวันนี้มา กินก๋วยเตี๋ยวเป็ด แต่ว่าตอนนี้จะกินใน ข้าวขาหมูก่อน
อันนี้น้ำจิ้มขาหมู
อ๋อน้ำจิ้มขาหมู
เดี๋ยวกูให้เลย
ก็ นี่ กับข้าว ขาหมู น่าคงจะน่ากิน
มาสิถือให้นี่
อร่อยครับ เนื้อหมูก็ นุ่มดี
ยังเลิก
เออ เอาลูกทางเลยค่ะ
มา
นี่กระเทยมันก็คือมาปั่นกิน สามสิ กินจะได้เฮานะกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเราเห็นตามมาหุ่งมาปั่นยายเยี่ยมกินว่ะ แซ่บบ่ แซ่บก็กิน
พร้อมกับ
ซื้อมาฝากคนในบ้านนะ
ยูทูบเบอร์มารีวิวให้ครับ อร่อยครับ อร่อย
ที่อยู่ภูเขา โอ้ยมายังเลยโจทย์ คนไปหยด เอากิน เงินเงินเมื่อคืนนี่นะเอามาเลี้ยงนะ
เอาก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนาะ
อืม อืมก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆครับ
คืนนี้แล้วเงินคืนนี่แหละให้ค่าลูกจ้าจ้างลูกเอาเอกสารมาส่งกันร้อยนึง เออซื้อลอตเตอรี่เหรอ เออ น้องยุ้ยเอา สั่งพัฒนาอยู่ร้านนะ
โอ้มากินร้านนี้เหรอลูก
อร่อย ครับ ต้องมา
ของผู้ใดเนาะนี่นะ
ต้องมากินสักวันหนึ่งค่ะนะ
หืม มีคนจองหรืออย่างเนาะ
ไม่มีครับ
จองของผู้เฮานี่เขาไปกองไว้ให้
บ่อ๋อจ้ะ
อืม ผมมาคนเดียว
เหรอคะ
<laughs>
มาคนเดียว
อืมผมมาคนเดียว
โอ้มันใกล้ภูเนาะ
ครับ
ไม่เคยเจอนะเพิ่งจะเจอ
กลับมาโก
นึกว่ามีจินตลายายก็มาจากสามพรานนั่นนะ
เหรอ
นครปฐมนั่น
อืม
ประเด็นกันนู่นเหรอ
บ้าน บ้านน้าผมก็อยู่นครปฐมนะ
อ่าอยู่แถวไหนคะ
อยู่ศาลายา อยู่ตรงหลัง
อ๋อศาลายา
อยู่ตรงหลัง
หลังมหิดลเหรอ
ครับครับ อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟศาลายา
อ๋ออ๋อรถไฟศาลายา
แถวนั้นมันเป็นที่ราชพัสดุใช่ไหม
อ่า
เพราะว่าเห็นน้าเขาเช่าปีละหกร้อย
เหรอเขาไม่ได้ซื้อบ้านใช่ไหม
ไม่ซื้อไม่ซื้อที่ดินนั้นเป็นที่เช่าของราชพัสดุ
เออเออเออ
เนื้อเยอะหาสารเราเอากินนะ
มันอยู่ใกล้ไอ้นั่นนะ
ตั้งแต่พ่อแต่แม่เนี่ยเขามันมีเท่าไหร่อ่ะ ปีละ
แซ่บเลยยุ้ย
ปีละห้าสิบบาทมั้งก็พ่อเขาอ่ะ
อ๋อ ก็ดีนะ ปีละห้าสิบบาทน่ะ
ใช่เมื่อก่อนไงเมื่อก่อน
อืม
เพิ่งจะมาขึ้น
เราอยู่ตลอดก็ได้ไอ้ที่อย่างเงี้ยนะอยู่ชั่วลูกชั่วหลานนะ
ใช่ใช่แต่ว่าซื้อกรรมสิทธิ์อะแพงมาก
แพงที่เพราะว่าแถวนั้นมัน
คือซื้อซื้อซื้อที่แบบว่าจะจะเช่าต่อเนี่ย
ค่ะ
ไร่ละไร่หลายล้าน
อือหือใช่
ที่ที่กรรมสิทธิ์
เดี๋ยวนี้บักสามล้าน ขึ้นไปแหละ
อืม
นี่ก็เคย ซื้อเหมือนกัน
แม่ตำหุ่งนี่นะ
สวัสดีครับ
ดูข่าวตลอด
ป๋า
อันนี้ใครนะจิมมี่ใช่ป่ะ
ไม่ครับผมเพิ่งมาใหม่
มาใหม่บ่
เอามาใหม่ผมว่าจะทำจะทำยูทูบเบอร์นี่แหละ
อ่า
แล้วทีนี้
ยูทูบเบอร์เหมือนกันแหละ ยูทูบเบอร์
เออว่าจะทำว่าจะทำครับมันหลายช่องครับ
มันหลายช่องหลายเนาะ อืม
หลายช่อง
แต่ตรงนี้มันก็ดีโอเคนะเพราะว่ามันจะเป็นนักท่องเที่ยวมาก
ก็ คือ ใช่ใช่ถ้าเกิดว่า
อ่า
เรา มีเวลา
อืม
ก็มา
อืม ไม่ได้มาประจำ
อืม เมื่อก่อนมาทีนึงแล้วไม่ไม่ทำตัวนี้
โอ้ ค่ะ
พอดี ที่บ้านว่างๆก็เลยจะมา
อืม หน้านี้มันก็มี
ก็จะมาขออนุญาตลุงพลนั่นแหละว่า
อ๋อลุงพลเขาคงไม่ห่วงกินแล้วพูดถึงแกเป็นคนใจดีอยู่
อืม ใช่ใช่ก็
ทำมาหากินใครอยากทำขอให้ทำดีเรียบร้อยดีแกก็คงไม่ว่าอะไรหรอก
ครับ
อันนี้บ้านบ้านแกใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้มันมายันนี่เลย
โอ้มาทางนี้ครับ
อันนี้ที่แกป่ะคะ
ไม่น่าจะใช่นะครับเป็นที่ของนั่นไหมที่ของไอ้
อ๋อแกคงมีแต่เฉพาะนี่หรือเปล่า
อืม อันนี้ แล้วเขามาแล้วนะเขาเห็นเห็นพักอยู่ที่ไอ้
อยู่ไหนเหรอ
ทางโน้นไปทางไอ้ เอ่อกกตูม เขาพัก
อ่ามีที่พักที่โน่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เหมา มาจากนครปฐมนี่เอารถส่วนตัวมาใช่ไหม
ไม่ค่ะบางทีก็นั่งเครื่องมาลงนครพนม
นะ
ค่ะ
อ๋อก็ดีนะ
อ่ามันใกล้หน่อยบางทีก็เอารถส่วนตัวมาแต่ลูกๆไม่ว่างไงอยากมาไงว่ามีจินตลาก็เลย
อืม
เอา ได้มาแล้วก็เออมาเที่ยวดีกว่าเราก็
อ๋อ
ไม่เคยเห็น
อายุ ใช่ใช่
อืม
ที่นี่ผมว่าอากาศดี
อากาศดี อากาศดีมากเลย
วันนี้นี่มากันรวมผมหมดหมดเลยใช่ไหมครับ
ไม่ เออมานี่ให้พี่สาวพามาพี่สาวเข้ามาบ่อย
เหรอ
ค่ะก็มาพักอยู่ที่นี่แหละ
อืมอืมอืม
มาพักที่บ้านเขาเนี่ย
อืม
อยากจะ ทางนี้ป่ะคะ นี่
อ๋อ
น่ากินจังเลย
เออน่ากินนะ
อืม มาอันนี้มาเอาเคลียร์พื้นที่สิอัน
อืม
มีที่นั่งบ่
ก็เป็น เอฟ ซี จากนครปฐมครับ